Sparky
เอลล่า bye bye หน่อยค่ะ เอลล่า look.
Bye bye ค่ะ
Here, here.
Bye bye ค่ะ
<laughs>
What can it be? Where are you going?
พิวพิวลั่นทั้งกาบทั้งกาบจะไปไหนกันอุ้ยอุ้ย ล่อนตบมือ ล่อนจับ
Going go. And a swim and a swim stop.
ที่อย่างนี้เลยเพิ่มอีก 150 บาทมีกรอบผม
No, that's not a tiger.
ว่าพี่
ว้าว
ถ่ายข้างนอกก็ติดกรงถ่ายในกรงก็ติดใจครับ
ว้าว
นี่น้องสำลีครับไม่ใช่ตัวเมียนะตัวผู้ครับ
เอลล่า
ถ่ายข้างนอกบอกแล้วจะติดคนครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์ตั้งกล้องให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
What animal is it?
So many animals. Ella. ขี่ช้างทอด
นกกระจอกเทศ
You what?
นกกระจอกเทศ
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 What the horse?
ม้า
That's the horses.
กวางของเซนต้าฮะ
นึกถึงตอนเป็นเซอร์วตอนนั้นอะที่มันไหลไหล
อะไร
Look at
ม้าลาย
Where's the zebra?
เซม้าลาย ม้าลาย
The what?
ม้าลาย
Wow, a zebra.
ม้าลาย
รถจะออกแล้วเหรอ